การสตาร์ทเครื่องสูบน้ำทั้ง 3 ชุด โดยใช้ฟังก์ชัน auto นะครับ นำเบรกเกอร์ control ขึ้นทั้งหมด ยกเบรกเกอร์ main ของเครื่องสูบน้ำเครื่องนั้นๆขึ้น หลังจากนั้นสังเกตที่ selector ให้อยู่ที่ตำแหน่ง auto เมื่อ selector อยู่ที่ตำแหน่ง auto กดสตาร์ทปุ่มเครื่องสูบน้ำวาล์วชุดที่ 1 ก็จะเปิดอัตโนมัติหลังจากที่เข้าเดลต้า เช็ค immer โอเค สถานะพร้อมสูบโอเคครับ สตาร์ทปั๊มที่ 1เมื่อเข้าเดลต้าปุ๊บวาล์วตอนที่ 1กำลังเปิดตอนนี้เครื่องสูบน้ำชุดที่ 1ทำงานวาล์วเปิด 100% แล้วครับ ต่อไปจะเป็นการปิดเครื่องสูบน้ำนะครับ ในฟังก์ชันของ auto ให้ทำการกด stop ได้เลย ในกรณีที่เรากด stop แล้ว เครื่องสูบน้ำจะยังทำงานอยู่นะครับ แต่วาล์วจะปิดก่อนโดยอัตโนมัติ เมื่อวาล์วปิด 100% เครื่องสูบน้ำก็จะหยุดการทำงานตอนนี้เครื่องสูบน้ำตัวที่ 2 วาล์วปิด แล้วเครื่องสูบน้ำชุดที่ 2 ได้หยุดทำงานแล้วครับ